ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ XMAX Connected ซึ่งล่าสุด Yamaha ได้เชิญสื่อมวลชนไปร่วมงานแถลงข่าว และทำการทดสอบกันที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยให้ชื่องานว่า New XMAX Connected Exclusive Test Rider มี ห้า สีให้เลือกใช้ครับ ประกอบไปด้วยสีแดงดำ สีน้ำเงินดำ สีเทา สีดำ และก็สีเขียวดำ ซึ่งการแถลงข่าวในครั้งนี้ยังไม่ได้มีการประกาศราคา โดย Yamaha จะมีการเปิดตัวสู่สาธารณชนที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง รอบสื่อมวลชนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน และจะมีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการในงานวันนั้น นอกจากนี้แล้วยังมีการเปิดให้จับจองกันภายในงาน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมที่จะมาถึง ซึ่งก็คาดว่าจะมีเสียงตอบรับเป็นอย่างดี เพราะว่าขณะนี้ รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์กำลังเป็นที่นิยมชมชอบของวัยรุ่นชาวไทย ตลอดช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมา XMAX สามร้อย รุ่นเก่า เกิดการขาดตลาดอย่างต่อเนื่อง มาถึงวันนี้ XMAX Connected รุ่นใหม่ ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการรับช่วงต่อ โดยมันได้รับการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน เพิ่มเหลี่ยมสันและความแหลมคมเข้าไปในตัวรถ ในภาพรวมแล้วมันจะให้ความเป็นสปอร์ตที่เร้าใจ ดุดัน แตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด พิธีการแถลงข่าวเริ่มขึ้นด้วยการเชิญ คุณจิรพัฒน์สายเพชร ผู้จัดการทั่วไปกลุ่มรถออโตเมติก และสนับสนุนการตลาดของไทยยามาฮ่าได้ออกมากล่าวเปิดงาน และพูดถึงวัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ตลอดช่วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาของ XMAX สามร้อย ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายต่อเนื่องทุกปี จนมีสถิติยอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก มากกว่ายามาฮ่าทุกประเทศ แม้แต่อินโดนีเซียที่มีประชากรมากกว่าเมืองไทยของเรา สี่ เท่า ก็ยังมียอดขาย XMAX น้อยกว่าเมืองไทย บ่งบอกชัดเจนถึงกระแสนิยมมอเตอร์ไซค์แบบ Big Scooter ที่กำลังร้อนแรงอย่างมากในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ และก็มีแนวโน้มว่าจะเติบโตต่อไปอีกหลายปีข้างหน้า กลุ่มเป้าหมายของ XMAX Connected ก็คือผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ Big Scooter ในคลาส สามร้อย ที่ชื่นชอบความเป็นสปอร์ตเร้าใจ ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ กล้าเป็นผู้นำกระแส โดยมีคอนเซปต์ของการพัฒนาก็คือว่า XMAX Connected มันคือมอเตอร์ไซค์ที่ขับขี่ได้ตลอดทั้งสัปดาห์ คือขี่ได้ทุกวันทุกเวลาตามแต่ใจปรารถนา จะขี่ทำงานก็ได้ ขี่เล่นก็ดี โดยรูปแบบดีไซน์ของมันนั้นออกแบบใหม่หมดทั้งคันครับ โชว์ความเป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ Max Series ด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ Yamaha ใส่ใจทุกรายละเอียดในการดีไซน์ ด้วยคุณภาพที่สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นว่า การออกแบบครั้งนี้ของ XMAX Connected นั้นจะให้ความแหลมคม ให้เหลี่ยมสันที่ชัดเจนบาดตามากขึ้น ไฟหน้าไฟท้าย รูปทรงตัว X ดีไซน์ของแฟริงหน้าทั้งสองข้าง จะให้เหลี่ยมสันและความแหลมคมที่ยาวต่อเนื่องลงมาถึงบังโคลนหน้า ในขณะที่แฟริงด้านท้ายก็ออกแบบรับกับช่วงแฟริงหน้าได้อย่างลงตัว windshield ด้านหน้าออกแบบใหม่ มีความกว้างมากขึ้น แต่ว่ามีความสูงลดลงประมาณ ห้า มิลลิเมตร ปรับได้สองตำแหน่งเหมือนเดิมครับ จุดเด่นของ XMAX Connected ในครั้งนี้ก็คือการมี สอง หน้าจอแบบ Dual Display โดยจอ แอล ซี ดี ด้านบนขนาด สามจุดสอง นิ้ว จอ ที เอฟ ที ด้านล่างขนาด สี่จุดสอง นิ้ว สำหรับภาพเปรียบเทียบระหว่างด้านหน้าของตัวรถ XMAX สามร้อย รุ่นเก่ากับ XMAX Connected รุ่นใหม่ เห็นชัดเจนถึงความแตกต่างด้านดีไซน์ รวมถึงด้านข้างของตัวรถก็ไม่เหมือนกัน โดย XMAX Connected รุ่นใหม่จะมีความปราดเปรียวมากขึ้น เหลี่ยมสันชัดเจนมากขึ้น ให้ความเป็นสปอร์ตที่ดุดันมากขึ้น จุดที่ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์มีการบ่นกันมากในช่วงของ XMAX สามร้อย รุ่นที่ผ่านมาก็คือ ความสูงเบาะนั่ง ซึ่งในคราวนี้ Yamaha ได้มีการปรับหัวเบาะด้วยการปาดให้มันเรียวมากขึ้น เวลาวางเท้าสัมผัสพื้นจะทำได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม สรุปภาพรวมของ XMAX Connected ก็คือการออกแบบดีไซน์รอบคันใหม่หมดในสไตล์ของ Max Series รูปทรงที่ปราดเปรียวมากขึ้น ให้ความโฉบเฉี่ยว และดูแล้วมีความแข็งแรง แข็งแกร่ง ออกแบบไฟหน้า แอล อี ดี รูปทรงตัว X รวมถึงไฟท้าย แอล อี ดี รูปทรงตัว X เช่นกัน แฟริงในภาพรวมก็จะมีมิติที่มากขึ้น หน้าจอเรือนไมล์แบบคู่ Dual Display ออกแบบให้มีแผงสวิตช์ปุ่มกดทางด้านซ้ายมือของแฮนด์เพื่อควบคุมการทำงานของหน้าจอ ที เอฟ ที ที่มาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Y-Connect Application และระบบแผนที่นำทาง Navigation ผ่าน Garmin Street Cross Application ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นยังคงเหมือนเดิมครับ เป็นแบบสูบเดียว Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ในแบบ Blue Core Technology ปริมาตรจริงอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี กระบอกสูบไดอะซิล ลูกสูบอลูมิเนียม forged อัดขึ้นรูป เพลาข้อเหวี่ยง forged เช่นกัน กล่อง อี ซี ยู ชุดใหม่ รุ่นเก่าไม่สามารถใช้ได้ครับ และพิเศษสุดของ Yamaha XMAX ในคราวนี้ก็คือ ระบบ Y-Connect ที่มีการเพิ่มจาก เก้า ฟังก์ชันเป็น สิบเอ็ด ฟังก์ชัน โดยทำงานร่วมกับหน้าจอ ที เอฟ ที Full Color เวลามีสายเรียกเข้า จะขึ้นชื่อคนโทร โชว์บนหน้าจอของ ที เอฟ ที ไม่ใช่แค่ไอคอนกระพริบเล็กๆทำให้ทราบว่าใครเป็นคนโทรมา จะรับหรือไม่รับ ซึ่งบางครั้งเป็นสายที่ไม่สำคัญเราก็ตัดทิ้งไปได้ มีการแสดงข้อความ Text Message จากหลายแอปพลิเคชันได้ สามารถเล่นเพลงควบคุมจากโทรศัพท์มือถือ และจะมีการแสดงผลชื่อเพลง ชื่อศิลปิน ชื่ออัลบั้มได้บนหน้าจอ ที เอฟ ที และก็ยังมีการแสดงข้อมูลสภาพอากาศปัจจุบัน และการคาดการณ์ล่วงหน้า เพื่อให้ทราบได้ว่าที่ปลายทางขณะนี้ สภาพอากาศเป็นอย่างไร พิเศษสุดของ Yamaha ในครั้งนี้ก็คือ การพัฒนาระบบนำทางร่วมกับ Garmin โดยผู้ขับขี่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Garmin Street Course Navigation ได้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เพียงระบุสถานที่ปลายทางในสมาร์ทโฟนของเรา และสั่งนำทาง ระบบจะแสดงผลแผนที่และข้อมูลเส้นทาง บนหน้าจอ ที เอฟ ที ได้อย่างสวยงาม เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานได้เป็นอย่างดี สำหรับ XMAX Connected รุ่นใหม่ จะมี ห้า สีให้เลือกครับ ก็คือสีแดงดำ สีน้ำเงินดำ สีเทา สีดำ และก็สีเขียวดำ ดูจากสายตาแล้ว มิติตัวรถอาจจะมองไม่ออกครับ แต่ว่าข้อมูลทางเทคนิคนั้นยืนยันว่า XMAX Connected รุ่นใหม่ จะมีความยาวลดลง ห้า มิลลิเมตร แต่จะมีความกว้างเพิ่มขึ้น ยี่สิบ มิลลิเมตร ก็มาจากการที่ได้มีการเพิ่มความยาวของก้านเบรก ความสูงลดลง ห้า มิลลิเมตร แต่ความสูงเบาะ ฐานล้อ ใต้ท้องรถ มุม caster ระยะ tail เท่าเดิม น้ำหนักรถจะเพิ่มขึ้น สอง กิโลกรัมครับ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัม สำหรับการเปิดตัว Yamaha XMAX Connected ในคราวนี้ มีความรวดเร็วเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ Yamaha ยุโรปเพิ่งจะเปิดตัว XMAX สามร้อย และ XMAX หนึ่งสองห้า พร้อมกัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา และก็ตามด้วยอินโดนีเซีย เปิดตัว XMAX Connected วันที่ สอง พฤศจิกายน และก็มาวันนี้ครับ Yamaha เมืองไทยของเราก็เปิดตัว XMAX Connected วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน และจะเปิดให้จับจองกันที่งาน Motor Expo ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง ธันวาคมนี้ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากรู้ว่ามิติเหลี่ยมสันบนตัวรถนั้นแตกต่างจากเดิมอย่างไร ไปดูตัวจริงกันได้ที่งาน Motor Expo ผมบอกเลยครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างมากมาย และจุดขายสำคัญของ XMAX Connected ในคราวนี้ก็คือ การใช้หน้าจอแบบผสมผสานกันระหว่างหน้าจอ แอล ซี ดี ด้านบน ขนาด สามจุดสอง นิ้ว บอกเป็นตัวเลขความเร็ว และหน้าจอ ที เอฟ ที ด้านล่างขนาด สี่จุดสอง นิ้ว ซึ่งให้ความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ที่แฮนด์ซ้ายมือจะมีปุ่มกดเลื่อนขึ้นลง และก็ปุ่ม Enter เพื่อสั่งการทำงานหน้าจอ ที เอฟ ที ที่มีระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Y-Connect Application รวมถึงระบบนำทางของ Garmin Street Cross Application มันเป็นลูกเล่นใหม่ที่มีความทันสมัย High Technology แสดงผลชัดเจน ทั้งสายเรียกเข้าที่มีชื่อคนโทร แสดงข้อความ message จากหลายแอปพลิเคชันได้ เล่นเพลงได้ควบคุมจากโทรศัพท์มือถือ มีชื่อศิลปิน ชื่อเพลง ชื่ออัลบั้ม จนเกือบจะกลายเป็นแท็บเล็ตไปแล้วในขณะนี้ ความจริงแล้วมันสามารถทำแบบ touch screen ก็ได้ แต่เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน การควบคุมหน้าจอต้องใช้ปุ่มทางด้านซ้ายมือของแฮนด์ครับสำหรับการปรับโฉมของ XMAX Connected ในคราวนี้ มันจะให้ความปราดเปรียวที่มากขึ้นกว่าเดิม ให้ความกระชับในการขับขี่ที่เพิ่มมากขึ้น จากการทำให้เบาะนั่งมีความเรียว ผู้ขับขี่ที่มีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สามารถใช้เท้าวางพื้นได้อย่างสบายๆ เครื่องยนต์ยังคงเหมือนเดิมครับ สี่ จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี ให้กำลังสูงสุด ยี่สิบแปด แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบเก้า นิวตันเมตร ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ขนาดเรือนลิ้นเร่ง สามสิบห้า มิลลิเมตร รุ่นนี้ใช้กล่อง อี ซี ยู คนละตัวกับรุ่นเดิมครับ ไม่สามารถนำมาทดแทนกันได้ รุ่นเก่าใช้รุ่นใหม่ไม่ได้ รุ่นใหม่ก็ใช้รุ่นเก่าไม่ได้เช่นกัน เพราะว่ายามาฮ่าได้มีการ mapping การจุดระเบิดใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ การระบายความร้อนที่ดีขึ้น ชิวบังลมด้านหน้ามีการปรับให้มีความกว้างที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้แรงลมที่ปะทะเข้ามานั้นโดนตัวผู้ขับขี่ที่น้อยลง จุดสำคัญจุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของมือเบรกครับ มีการปรับความยาวเพิ่มขึ้นจากเดิม หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตร เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้า มิลลิเมตร และปรับตำแหน่งของก้านเบรกให้เข้ามาใกล้นิ้วมือมากขึ้น มีการปรับจูนเบรกใหม่ ให้การใช้งานที่มีความปลอดภัยมากขึ้น ควบคุมได้ง่ายขึ้น และจุดที่หลายคนคาดไม่ถึงก็คือ การออกแบบใช้กระจกส่องหลัง ที่แตกต่างไปจากเดิมก็คือก้านกระจกครับเป็นแบบอลูมิเนียม เพิ่มความหรูหรา ดูแล้วแข็งแรง มีราคา กล่อง U-Box มีการปรับดีไซน์ใหม่ รับกับช่วงหัวเบาะที่มีการดีไซน์เปลี่ยนแปลงไป แต่ความจุภายในก็ยังคงใกล้เคียงของเดิมครับ สี่สิบสี่จุดเก้า ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบ และสิ่งของอื่นๆอีก ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันให้ความสุขสบายในการใช้งานเป็นอย่างดี เวลาไปไหนมาไหน ผู้ขับขี่ไม่ต้องเดินถือหมวกกันน็อกห้อยตามไปด้วย จากการทำวิจัยข้อมูลของแต่ละค่าย ผลยืนยันชัดเจนครับว่า ขณะนี้ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์นั้นต้องการพื้นที่เก็บของใต้เบาะนั่งขนาดใหญ่ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมยอดขายของ Big Scooter จึงปรับตัวสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งนอกจากมันจะใช้งานได้เป็นอย่างดีทั้งในเขตเมืองแล้ว ในการท่องเที่ยวทางไกล มันก็ไปได้อย่างเรียกว่าทั่วประเทศไทยครับ ทั้งผู้ขับขี่ ผู้นั่งซ้อนท้าย ชิลๆสบายๆตลอดเส้นทาง เพื่อถึงที่หมายเดินได้อย่างสบายใจครับ ไม่เกิดความเมื่อยล้า และการเปิดตัว XMAX Connected ในคราวนี้ Yamaha ได้เชิญสื่อมวลชน ไปร่วมทดสอบกันที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อพิสูจน์ดูครับว่าเสถียรภาพความมั่นคงของตัวรถในขณะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงนั้นเป็นอย่างไร จุดเด่นของ Yamaha ที่หลายคนอาจจะทราบแล้ว บางคนยังไม่ทราบก็คือว่า Yamaha นั้นออกแบบให้ XMAX เป็นสปอร์ต automatic ที่มีความมั่นคงสูงมากในการขับขี่ ให้ความคล่องตัวทั้งการใช้งานในเขตเมือง มันสามารถพลิกพลิ้ว ซิกแซกไปตามการจราจรที่ติดขัด ให้ความคล่องตัวสูงครับ หลายคนที่ไม่เคยขี่ก็เกรงว่า มันจะมีความใหญ่โตเทอะทะ แต่ความจริงแล้ว เมื่อเกิดความเคยชินนะครับ XMAX Connected หรือ XMAX สามร้อย รุ่นที่ผ่านมา มันไม่ได้ใหญ่โตเกินไปเลย จุดเด่นของ XMAX ที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็คือ การออกแบบช่วงหน้าที่มีแผงคอบน แผงคอล่าง ยึดจับกับแกนโช้คอัพ ซึ่งจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ Yamaha นั้นเน้นเป็นพิเศษครับ เพราะว่ามันจะให้ความมั่นคงในการขับขี่ที่ความเร็วสูง โดยเฉพาะในช่วงของการเข้าโค้ง ถ้ามีหลุม มีเนิน ผิวถนนไม่เรียบ การส่งแรงสะท้านขึ้นมาที่ช่วงหน้า เกิดการโยกสั่นคลอนได้ ซึ่งตัว XMAX ทั้งรุ่นเดิม รุ่นปัจจุบันนี้ ยังคงมีแผงคอบนแผงคอล่างอยู่เหมือนเดิม ผู้ขับขี่จะรู้สึกได้ทันทีครับว่าช่วงหน้านั้นมีความแน่น หนึบ ที่แตกต่างไปจาก Big Scooter ทั่วๆไป เรื่องของการทรงตัว เรื่องของความมั่นคงในการขับขี่นั้น หายห่วงครับกับ XMAX สื่อมวลชนสามารถขับขี่ทดสอบได้อย่างสบายๆ มันให้การเข้าโค้งที่คล้ายคลึงกับรถสปอร์ตเลยทีเดียว ระบบ Traction Control System ของ XMAX ทั้งรุ่นเดิมรุ่นปัจจุบันนี้ ให้การตอบสนองที่ไวมากครับ เมื่อไหร่ที่ล้อหลังมีอาการสลิปหรือว่าเกิดการลื่น เครื่องยนต์ตัดการทำงานทันที เพื่อให้การส่งกำลังที่ล้อหลังนั้นลดลง กลับมามีเสถียรภาพในการขับขี่ที่ดีขึ้น ไม่เกิดการสไลด์ล้มคว่ำหรือเกิดการลื่นไถลให้เกิดความหวาดเสียวแต่อย่างใด และนี่ก็คือการเปิดตัวของ Yamaha XMAX Connected สำหรับการเปิดจอง XMAX Connected ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ ผลจะเป็นอย่างไร ยอดจับจองจะถล่มทลายแค่ไหน เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ